อยากไปหาลูกก็ได uh, like ้เด้อิมเด้อไปรถไปแต่ขมิ้นไผาบอกค่อยหรือว่าบอกชาวบ้านหรือว่าบอกในนี่ก็ได้ด้อแบบนั้นเรบอต้องย่าดต้องย่านแบบนี้่ต้องย่านย่างยืนเรียบร้อยแล้วใครกล้าการทำวาเอาขาเขาเบื้องหนึ่งแล้วเขาคุกนะเนด้วยประมาณนั้นด้วยด้อยด้วยสบใจสบใจฮะ

แล้วผู้่าหมอกผู้่ามอนี่บไมอเลยมอมด้นีาแล้ว่าแวมันสา่วนมันมีสร้างซนได้จะมอบลดนี่ว่าจุมอกนี่ขายอมันอเลยจะมีซื่อใายนั่นเขาบอกาเนื่รก็ได้เหาเ่อเนเรานเรนเ่าาเราบ้าเาเาเ้าเเนเ้าายเเน ตาแดงว่าน้องแดงนี่รวยพรแล้วน้องแดงผัดไข่เนาะรวยกว่าจุ่เหาอีกไรหนทุกแตงเงินทุกใจทุกใจทุกใจทใจต่อไปจะทุกใจเด้อบดนี้เด้อให้ตยให้พี่ให้มเขานะให้ตุ้ยให้ยี่นี่แห้งบบดนี้อยาให้อยากใาคืออยาให้เป็นนังแดงอาให้คือว่างหันนะ เดี๋ยวบอกอุกอั่งชาวแก่ตองมีควายเกียดเลยฮะทางในบ้านทางในบ้านเดี๋ยทานไปเนาะรันนีตัวเงาตัวสันนี่เขาบริแทกนี่แต่ว่าขอบเขตเอาหูแล้วเนาะโดยโดยเพราะว่าขอบเขตคันชีเฮ็ดคอท้องจะแทกไหมแทงจังโอ้แน่นอนตอนนั้นน่คอยบริแทกมะฮวมจะซื้อโดยทั้งแคล้งคนแทกเมืองกขาบ่มีซีดีมือถือแขวงน้ำมาเห็นโดยอาอันนี้สีเดนอ่านผ่านเนาะใบหมอกกรรมชิดบ่แมงหลับคายเออแต่ว่าเนี่ยติพิน้องซีหมอบดิน หน้าให้น้องแดงเนาะใบเดียววะใบเดียวนึงปูน้องผู้ได้คนหนึ่งยังเอาลายใบขยายใบสองใบแน่จ้ะเอาตัวนี้ไปอ่านเอาปีเอาเออไตับปีเอาไปซื้อมาด้วยสารนารัดสันติกระจายันสลาวสันติภาสันติกระจายอุตตหะพัฒนาทวบนี่คันเด้อใบหมอบกมชิดดินโดยซองนาพญานพบเกษียณสามคนเนาะ ข้าพเจ้านางบุญตาอายุหกสิหปีสัญชาตรลาวปัจจุบันยอยู่บ้านอยู่น่วยแต่บ้านอาจารย์นยเนาะบองอ่างฉันมันอยู่น่วยนน่เลยอยู่บ้นนนานอาจารย์อาอาจารย์กับาความแงสนธิได้ตกลง <c oughs> มอบ <c oughs> ที่ดิน <c oughs> จำนวนหนึ่งตอนซึ่งเนื้อทีมีดังนี้หนึ่ง <c oughs> จุดสามหาหนึ่งมีขอบเขตดังลมนี้ติดเนื้อติดกับนางทองคำทางดำหลย มาในเนื้อทีดังกล่าวนี้ไดหมอบเป็นกรรมสิทธิ์ให้แก่นางแดงตีมาษีเพ็นาปัจจุบันอยู่บ้านอาจารย์เมืองอุทุมพรแขวงสระเขตแต่เมือลงลายเซ้นเป็นต้นไปดินตอนนี้ดินตอนดังกล่าวนี้แมนตก๊เป็นกรรมสิ์ของน้องแดงเป็นเจ้าของและคุ้มครองน้ำไส้ถ้าหากมีพี่น้องผู้ใดหางมาทวงท้าเอาข้าพระเจ้าผู้มอบหยกตุยังเจ้าผู้มอบกัน ตอนนั้นเนาะผมออกเนาะผมออกจะขอหับพิดศอบก่อกฎหมายของบ้านเมืองถูกประการฉะนั้นจึงได้เหตุใบมอบก,กรรมชิดิดนี่เพื่อเป็นหลักฐานไปนำเสนอพะแนนการที่เกี่ยวข้องคือทรัพย์สินทีดินเรื่อนลวงเมืองแขวงชจงได้คนคว้าพิจารณาตามทางควรด้วยที่บ้านอาจารย์วันที่หนึ่งเดือนเจ็ดสพันสาสี ลายเส้นผูหับนางแดงลายเส้นผูหมออยัวบอกยัวฮะยัวยัวคือว่าแฉทังตังตังแม่เดียวกันงลยนายกาตัวอยู่ในนี้แหละคือทำผู้นำกันเนาะใบหมอ้อธรรมชิดต,ตัวนี้ก็มีพลศักดิ์สิทธิ์นับแต่มือ่อลงลายเส้นเป็นต้นไปเนาะคือว่าหักมีผู้ใดย,ยกตัวอ,อย่างญาติพี่นอ้องเนาะเออซอก็ต้องเอาตัวนี้มาอย่างยืนเพราะมีไฟที่มา ยอมรับผู้เดียวลาวได้ดิมีไปสอบไปสนเออถ้าว่าไปเฮ็ดบ่มีดอกเออผู้นั้นก็ปั่นข้าค่อยน้อยนึงก็บ่มีแฮงเฮ็ดนอยู่ในพนก็ตุ้ยก็สิหมดเท่านั้นได้ก็ฝากเลยอยู่บ้าเออายังยในนยังบ่แล้วโอ้ยอยู่ได้ยังเจ้าอยากได้เด้มันก็ได้เ็ให้มาเมียเพื่อสะดวกแม่เจ้าผู้สิช่วยเลแหละนันแหละกเฮาช่วยเข้ามาช่วยเหลืออีกันี าจ้า่ให้มีปัญหาเนาะอาจะนนี้เป็นต้นไปว่ามาเอออยากมีมลินมายังเว้าน้ากะธรรมดา่ให้ว่าเออซุ่มซีซุมหาไปก็ได้ได้หรออยงไรก็ด้วยความแักแพงด้วยความแงแันคือกันแล่วาว่าผู้คุณนั่นผู้นี่คุณนี่เ่อไรลวะเ่ไระวเ่ไหร่นะไปไปเบิ่งงานวนที่บอกยันตตนัเขาไปไเออรัก ไปจ yup. well, ุ๊บว่ะยันมาต้นต้นสาหริจต่ออิบชีปันแนวนะจุว่ะดอกยิีปันให้ฮอตยูทูบเบอร์คือข่อยข่อยบ่เอาได้ข่อยจีปันนี่แหละจีเลาะแสดงว่ากว้างเติบในนาของน้องเนาะไปลว่าขั้นมีปุ๋ยใส่คือจีได้หลายเติบอยู่ข่อยว่าแต่แต่ว่าทางทุกคนเห็นนาโบนฉีน้ำไร้น้ำปุ๋ยอืม นเือกหน่ี่ทเ็ได้เลนีขอบหรือปตียมนรตดลงอีกเมาดี๋ยวเดีเบาลคิมนี่เดี๋ยวสิัมาษาดไอ้ลอยจักหน่อยแล้วชิทำความเข้าใจกับเราว่ายูทูบเบอร์ด่เพิ่นบบได้มีความประสงค์แบบบบดีเ้นชอนนีลงไปฝนเอ พูนหรอว่ามขนพ่นพ่นพูนแม่แล้วพนน้อรอยพ่นนี่ให้ผเราบ่าลอยผาข่อยปอยู่มือนะตัวนี้พูดชื่อเด้ตัวนี้เาหเข้าหยน่นี่บ้าเราแดงนี่มันาาพ่อเนี่ยเขาีคอกีอกยังชื่อเป็นยังไง นี้เป็นพูดซื้อตัวนี้เป็นพูดซื้อพูดขอดขอมันซื้อแต่ตัวนี้เป็นพูดแม่ฟันให้มันฟันฟันให้แม่มันอย่างว่าพี่ลงมาพี่ไปซูบปุ่นไปลงปุ่ไหนแต่ว่าพูดแม่นี่แม่นี่มันเป็นเรียงให้เดียวแเราตะกี้สี่ให้อันน้สามด้วยจ้าเรนใจนี่เขาตัดต่ดอ๋อติดต่ออดอมาบัสสบายดีมาเบิ่งเพื่อนน้ำที่แจงให้บอลอยแม่รายละเอียดของที่ให้ทีนะ บเดคนกันหลายเลยเนาะแม่นก็สิยายุ่งยากก็บางนี้เนาะแม่นก็สิ้ยายุ่งยากแล้วเนาะถือว่าการที่มาฟังแบบนี้ก็สบายใจนะครับ ngày này càng nhiệt hơn nhiệt san cứ chỉ leo leo bên hông ấy bà thò tẹp, từng khiết nè ใช่องิ้อตำาดพอแพทย์ก่อนพอแพทย์จะพาบีบสิวอ้าวสบายดีเป็นอะไรเดี๋ยวฟังเรื่องราวเลยนี่อ้ยถือว่า ไม่ว่าเดือดอยู่เนี่ยด้วยสบายดีบัลสบายดีบอลเลเอาสบายดีพอต้องแพทย์เป็นอะไรได้จะคลิปไหมไอคลิปเดียวบอลเเดี๋ยวจะไปถ่ายเลยได้เเห็นเรื่องรล่าได้ทั้งแล้วฮู้สึกสบายใจขึ้นกำลังแดงแล้วบ่ายังไงครับไปทา้งแถบได้เลยอยู่นี่ เนาะคือเมื่อกลับไปปลูกกระถิไปแบบไปเล่นไปเนาะไปเล่นไปยามซื้อแต่กลับมาอยู่นี่ทั้งอายสบายใจแล้วบ่บันเนาะแต่การทาเิ่งว่ากลับไปสิมีอย่างเปลี่ยนแปลงบ่ต้องรอตอนต่อไปเนาะไอร้อนเนาะเพิ่นสัมภาษณ์ไอ้ลอยนี่เบาลี่สิฝากเพิ่นไปสัมภาษณ์แน่ยน้อยนึงว่าทำบอกให้เพิ่นเข้าใจว่าทั้งยูทูบเบอร์เฮานี่ก็มีแต่ผู้หวังดีบ่อยากให้คิดว่าพาน้องแดงไปบ่ได้พาแม่จอนมานี่บ่ได้อยากให้เขาย่างมา บอชเชนใช่ไแม่นแปลว่าคืดว่าได้เฮ้านี่เป็นอันตรายบ่หรือว่ายังไงฮะนะเจ้าเหตุผลบ่แม่นเขากเป็นพู่เหตุผลเราเป็นกะเ้าอยู่ดิแบบไหนนะเป็นเป็นห่วงล้านโอ้แบบนนั้แปลว่ายังไงอธิบายตืมบอชเชนใะย่านเฮาพกมีดมาบอกกันเฮาพังตัวเข้าใจเป็นว่าเป็นยืนยันแต่ว่าเป็นเป็นห่วงล้านเพิ่นเอาไมอนี่บอกลิต้องลุยถามให้ได้เนาะถามน้ำกรนเอาไอ้นอ้ลอนเป็นห่วงแบบใดนโดย โอเคขอบใจเด้อไอเด้อขอบใจเด้อไอเด้อขอบใจขอบใจเด้ยทีเขามาถามไอร้อนนี่ก็เพราะว่าเพิ่นเคยสัมษณ์เพิ่นใกล้ชิดก็ไม่เลยเนาะแม่แล้วก็เขาหักแพงกันอยู่แล้วก็ไปร้อนนี่พี่น้องเลยเนาะพี่นี่นพี่น้องเนพี่น้งว่าส็จ้งานนี่พว่าวลจเชื่อนใลานนี่นน เชนผู้น้อยตัวนึงอไมีจฉคนกดน้อยมาๆมาคันนิ่เยมขนุนี่ผู้ใหญ่บใจเด้วิ่งกันเชนเดียวนี่เฮาเฮาไม่ได้ไปอือเอาเอามาคบไหมมาได้ละก็ร้ไหมาหน้าบ้าใจให้ลุงลุงลุงบ่เดียว ชื่อคนน้อยกินโน้เพื่อเพิ่นใหญ่เมื่อหนาเด้ยเด้นี่เพิ่นใหญ่ก็ได้นี่หาเพิ่นใ่อือหเอ้เลือกเอาเลือกเอามาได้ไม่เอาเลยคนหัวน้อยหัวยองเลือกเอาหน้าเบาใจให้สิชิ้น้ลูกเจ้าผู้หนึ่งผู้น้อยเลือกเอาบุญละเรื่องเงาเบาใจดอกมีบ่บ่เอาให้มันเลือกเลยเอ้ใช่ อันนี้บอตพัดอนอพัดก่นางได้ขวมีด้เอา่ได้แล้เอาไ้เผื่อเีเผื่อเลียผื่ไปเลยได้จะบอเยออันนี้ไหมอันนั้นเยเอาเ้เลยมันเป็นยังไงนที่ใช้นมบอเาช็อทีใช้นมไม่เพิ้นเป่นวายากชอที่ใช้นม เออด้วอันน่แต่บนเล่มนเยอะอัน5้าคนมาเล่งมันมียาวเนาะอุ้ยคนเรานาเ้วยะรเาบน้าทาแป้งด้วบอลลี่บอลี่ทิ่หยอกย้วยขนาดหน้าันทาแป้งนะเดี๋ยวนี้ม่กาหยอกะบ่ยอกได้เดี๋ยวเดี๋เราจะเปลาบน้าอทาแป้งพี่ลายพูดปะเขาอาบอยู่ได้น้ำนะทุกสบู่พร้อมด้ยคนดเรียกเนาะ để ờ yàng nói cả mấy thả tập ếng đấy. đây là bò. muốn ừ. nè. Ừ. anh gia. mà kia đôi này bao quay. nó máu đi. máu nè. chị trai này. bò chưa hay con nói đây. bò lìn. Ở tôi đây được เอารถตัวใดเอากำบ่เอาตัวใดกันดึงเอารถโอเคโอเคขอบใจงั้ก่อนขอบใจขอบใจด้วยเออขอบใจไปกันนี่เพราไปน้าบ้านี่จะรูปแล้วค่ะคุณนั่นหาพันบ่อได้กันดิเออหาพันของเราคือจิมหาพองเจ้ากับจิมหาตามจิ อันนี้เด้ฟางกจีลแล้วเ,ลเด้ปดีสามจีบบอละละอ,อสวขอมกขับใจเยอมีเงินบ่เด้บหมจ้าจช่วอปอบหยางไปแล้วอเลอเลอล้วเห็นไม่่าหน้าขาเนี่ยมาได้อยากท่วงรถคนใจแม่ค่าแม่ค่ากัอยู่บ้านนี่แล้วข้ามกันข้าแม่ชดบอส่ะชดบา ทาเงินทอนก่อนเป็นไงเอาใบไม้ไหนได้บอกได้ใบเก่าๆของเฮงนเไม่ได้อ้เงินก่อยก็ไม่เนาะจะได้ทอนก่อยนะทอนเจ็ดสิบอีกอีกห้าสิบให้อี่ส0หนึ่ได้ป่ะเออใบไม้ี่เอ็เช้อ่ะ่น้องเนาะถื่อซื้อให้ร้านซื làn nói bỏ đi chưa Hải làn nói phải nào nó tuyệt đối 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 ừ. Ô, mà đập nát to đối à đối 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 เขาจิวเาชิวฟังใช่โบต้องย่านชุ่มข่อยพาลานไปจังท่านจังที่เด้อบ้านนี้เด้อแต่เมื่อนี้ชุ่มข่อยนี่หวังดีกับเพิ่นว่าท่นชะทั้งไอตูชีตไอตูเวียงเพิ่นจะเข้ามาดูแลนี่กับเพิ่นหวังดีญาติไอเขาใจพิษนะนะแต่ว่าเขากะโวยจะใครว่า นั่นนี่นได้<โ>ดว่าน้องแดงนี่มิเตอยากอยู่คนเดียวคือเพิ่นเบาแล่นแมนแตงแต่มื้อนี้ไปทางอันนั้นกับท่ามุติว่ามาถ่ายเจ้าก็ถ่ายแบบว่านัวหัวม่วนในชีวิตของเจ้าต่างหากแม่นแมนแมนเด้อแ,แบบว่าบ่ให้ยุ่งเกี่ยวกันปนานใดอีกนะบ่ให้คอนเท<ม>นต์ดราม่าพี่น้องเออแม่นบบว่าเนาะแบนว่าอยากเอาไปใช้กัแบบว่าสมมุติว่าสมมุติว่ะลายครอบมาแล้วโดยแบบว่าไปหาหมอบ่ไปนั่นนี่ต้องเขากั บอกเจ้าไปได้นะด้ยด้วยอกล้องกล้องไปได้เนาะอันนี้กัมาแจ้งย่านเราย่านไอ้ลอยนี่คิดว่าอันยูทูบเบอร์บางย่านบ๊สบายใจนะสมมุิว่าไปน้ำพวงเฮาหนาสบายใจได้โลดเด้อไอเด้อโดยโดยเนาะก่อใจน้ำกันวันนี้สู้ๆดําหน้าก็ได้ดูสิหน้นแล้วอยู่ดอกเจ้าของแนวดําทีร้ายถ้าคอยดําห้างไปเรื่อยๆแหละ อ่ะเพื่นของเนาะถือว่ามาย้ำทางด้านไอ้ลอยย่านเพิ่นบอกเข้าใจพี่น้องเพิ่นบอกเข้าใจแล้วมันชี้หนกได้บอกเข้าใจแล้วยากพี่น้องเฮ้ยหนักยากใจอาจารย์ใช่เพราะว่าการที่บอได้อันนั่นนี่พี่น้องเฮ้ยบอได้อันเข้าใจกันนี่ลำบากเพื่นของเนาะเออด้อ เปิดภาพขึ้นมาก็กอยู่ที่เฮือนแม่จอนพี่น้องเนาะทางบ่าวตุชิดเพิ่นกะอันนั้นพี่น้องเนาะทางบ่าวตุชิดเพิ่นกะพามาหาน้องน้องแดงมาหาแม่จอนพี่น้องเอ้ยเนาะเนาะพี่น้องเนาะกราบทักทายสบายดีพี่น้องเนาะมื้นอนี้ก็อยู่

พอยังยืนดูได้หักอิสระเรียบร้อยบ้านถ้ามีไผัมาคัดควางบองแม่ลูกเพิ่อนแน่นอนอยากไปอยากไปย้ำใดก็ได้อยากไม่ย้ำใดก็ได้ไม่ย้ำใดก็ได้ถ้ามีไผัคัดควางคือเอาเจียขาวที่ผัวบ้านเขียนนมโคตรใหมายมาบังคับใช่อ่าผัวบ้านเพิ่มมอบให้เด็ดด้วยคือว่าอยากไปหาลูกก็ได้เด้อิมเด้อไปรถไปแต่ค้ามีไผัมาบอกข่อยหรือว่าบอกผัวบ้านหรือว่าบอกในนี่ก็ได้อ่า แบบนั้นเราต้องยัดมาเนี่ยราต้องยัดย่งยืนเรียบร้อยแล้วผู้ใดกล้าการทำาว้เอาคาเขาเพื่อนึงแล้วเข่าคุกนะมาหนักไก่อนไปกันด้วยดเด้ยสอบใจขอบใจเดินแท้เดมาจอดให้นี่ม่จอดนี่ดิใจแห้งอย่งเนาะ สนเียงคุณบอกมอางได้ตัวเจ้าช่วงนี้่อยยบ้น้ำบรไดเลยไปน้ำอยู่อาติจจะม่อบ้านคอยม่อบ้านได้ยินมืน่องโจนมาพี่แล้วกระตามดงูตัวนึงมาเิ่นห้ก็ดีใจคอยกับผมเป็นยังดอกว่า บรรยูไปมีความเรื่องกระทึกขึ้นไปคือว่านนั้นแหละเนาะมันเป็นไปแล้วใอ้พิทยาวางบาทนี่นั่นเจ้ามีความช่วยอยากให้แปลว่าเครียดน้องเจ้าว่าอ้่อยที่ว่าบอกให้มาจอนไปเล่นน้ำนองแดงเจ้าไปจะให้อยู่ว่โยนเนี่ยบบถือหลักแม่เนาะเอาเมื่อหนึ่งเป็นแม่สิว่าวนนั้นได้สันผู้ดูแหลลูกเอาทรงมือก็เป็นแม่ลูกหน้ากับลูกขี้โเป็นยังครบ น้อยบ่ซื้อๆแบบนี้น่ะอือก็เป็นที่ถือว่ามื้อนี ap ้ก็ขึฮอดน้องก็ขึ้อยู่เฮิกมาบ่ได้เพราะว่าจักมันยังบ่ยาระยะร้านนั่นจักอันใดโฮซูนน่ะได้ยินอันน้องแดงเพิ่นเล่าอยู่ว่าเจ้าจะไปลิ้น้ําก็ย่านอ้ลอยเพิ่นหายบ่ก็บ่ว่าดอกยะยะเวก็ยะโยะซเนาะฮอดน้องบ่เว้าแล้ว คงว่าเขาอยู่น้ำกันแล้วเนาะโดยโดยโดยแม่สิเมื่อน้ำพุ่นบ้านคงอีกแล้วโม่ชิมะชงเหรอโบมื่อบ้านธพี่ชิมามามายามแม่จอนแล้วกับสีมือกับบ้านเนาะโดยชิหาน้องแดงเพื่อนไปครับตุศิดโดยโดยล้วก็ครับพั่ทเบิ้นชื่อจังไดครับคุณนี่มีบักโจนั่นกับบุญชื่ bất chắc sử phần ít nước nước một giát chư sáng và đòn nó phần phần mưa năm can nó đang leo que lại cái cắp cấp khứa oh đợi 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 thôi mẹ cái tip thích... này, biết leo năm nòi nó đây tổ vẫn bền mình nhưng nó đợi vẫn yêu cày leo sao คิดว่านางว่า,าตายไปได้ผู้นี้กะได้แทนตัวนางวานเลยได้คิดว่าน่นในใจคิด,ดจะแมนหรือบ,บอฮะโอเคพี่น้องเนาะบ่าวลิก,กิตต่อจากคลิปนั่นแหละพี่น้องจังใดก็ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจให้นเด้อพี่น้องเนาะทางบาวลิขกกิตขอตัวลาไปก่อนพี่น้องเนาะคลิปนี้ต้องขอกล่าวคำว่าสุขสบายดีเบัดสุผูสุขชนพี่น้องเนาะ